ก็เอลไฟก็เล่นแหนะเลยแปลว่าอาไเล็เยี่ยมไปเรื่อยเยี่ไเรื่อยขมาทางนู้น บุญทตายบุญทองเอาไรเลยนะไรสบายาดีน้าบอนาาอาเช้าพลุงมาป่าเบิบจูกูจู่คนมดจุมหมอนจบอนพี่น้องเลยเมื่อนี้เขามาแวบุญบังไพพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวสิพาชมบรรยากาศอยู่ในบุญว่าเป็นยังไงพี่น้องเลยอ่มามา คือว่าบริเคยมากเลยด้บุญมังไพรคำสีนี่พี่น้องกาม่าเท่านี่เป็นเกลือทั้งิษเลยคนลลยแหงเลยพี่น้องเลยคนยลอุหลมวนเป็นตะมวนแหงเลยก็จาเต็ม

คนตกื่อเศร้าเลยพอดีเลยพอดีเลยคนตกี่นออกเลยโอ้เรา้ามวกเราจะไปเห็นคนลายเลยคนมา จะเล่นกีตงอันนี้น้องกีตงคนตุ้งคเศร้าเลยนี่ปลาดปีกบ

บตุตรทองไปดิบอเอาไรนี่ไ 我问么子嘛？ ちょっと待ってください。 าไปรอทั้งหอคนไลายแห่งอยู่ในนี่บางไพ่ก็มีขายพี่น้องเลยสลายจะมีจะหานขายเครื่องอันนี้บางเขาล้ามเลยพยี่นเองเจตเสพไปยังไาสือ่อ ชาวๆน้องๆก็ร่างมาดิ์บุญได้ี่พี่น้องนก,กามาหอดได้ี่ตอนแรกกบคนคือสิไลยตอนแรกเป็นหน่งเลยเพราะว่ามันเป็นบ้านร่วมเลยอยางนี่นบ้านร่วมแล้วคนก็สิไล่ไ่ ไปอยู่ใ,ใกล้ๆนั่นดมตะควนบางไผ่พี่น้องเลยอยู่ทางใน,นเนาะบอกเช้าๆนิดเล็กหน่อยครเจ้ากำลังมาเนาะมาตาลิน่น้องเลยเสื้อผ้าย่างหล่อส้มบรรยากาศของหมู่บ้านเลยพย่างคส้มบรรยากาศของหมู่บ้านเลยเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ม้วนนี่ก็จะเล่นธรรมศาสตร์กับพี่น้องเลยอันนี้พวกผู้สาวพี่น้องเลยสาวตึ้นใหม่นี่แหละนี่บอลผ่ารถผ่าเงี้ยพร้อมพี่น้องเลย ใจเสียงบุญบางไผ่ขาเจ้าจูดบางไผ่ไงนะตกใจพี่น้องเลยอันนี้ก็เป็นบรรยากาศในหมู่บ้านเนาะเวลามีงานบุญงานเทศกาลกับคนกันสีหลายเนี่ยแต่เวลาหลังจากวิดบุญไปมันก็สิเป็นช่วงที่ว่าข้าเจ้าต้องเหตุใเหตุหน้ากันสิบุคอยมีภัยอุบัติานก็จะเงียบแน่นอนหนึ่ง้องเลยซ้นนี้ก็ลังเริ่มมากแล้วบุญซั้นนี้โอ้เบรกแห้งครับ เดนะือดแห้งนะเฮ้ยเปน้องเลยเนาะเื้ยบึงหมูเขาจะโตว่าง่ายนึงนีง่บึงหมูเขาจะโตว่าง่ายนึงเป็น้องเลยอันนี้ก็เป็นทางบ้านคำเสียอีเป็น้องเลยอันนี้แถวนี้เนาะบ้านคำเสีอีก็มันจะมีหลายบ้านก็ามาเรียนบว่าจะเป็นทางพะรูพะล่องหรือว่าทางเซธมวกแน่จะเป็นบุญมงไค่ประเพณีบ้านข้าวแรกขอฝากขอผลเนาะตามประเพณีวิล <c oughs> ลี่เดมา,าเซตวิทย์เลยบ้านตัวนี้พี่นน้องเลย แต่ว่าก็มาตอนแรงๆมาตอนเสาร์มันห่อนแหงน้งเป็นหอกเลยตอนเสาร์ก็มากะจนทันใจก็จนทันใจผืชดเพราะว่าอากาศมันเอ่ำแหง้งลยพนองเลยพอมายืนตากแดดตากลมเน่ยโอ้ยพอแหง้งเพื่อก็จะจิจุดบางไผ่เบิร์ตเน้องเลยี่เลยก็เลยเหลือกมาตอนสามสี่โมงแรงเนาะพอดีพอดีแบบพอดีก็จะก็จะกำลังจุดบางไพ่เลยสิจุดบางไพ่ใหญ่เพี่ป็น,ปน้องเลยอันนี้ก็ท่านน้อยนึงเนาะหได้ท่านร้ายนี่ก็ท่านแต่ตอนปะ จะออกมาก่อนแล้วเนาะโอเคเป็น้องเดียวอ่ะเป็หลี่เสียออกไปหลัดเอาคนอยู่เฮือนป่าก่อนโอ้มาบุญได้ตู้เย็นเมื่อพร้อมได้เป็นองค์เลยซื้อตู้เย็นเมื่อพร้อมได้นี่ไดเลยตัวเต็มรถไทยเมือ่อเป็นองค์เลยอ่าอยู่บุญอยู่พี่กับม่วนข้าเจ้าลินเิ็ลี่ก็ไปยืนอยู่หันข้าวหนึง่งเกือเป็นตกน้องขีดต่อมข้าวยางสิมาจับเอาโหลดโอ้ยม่ได้ม่ได้บ่าท้ายคลิปก่อนมาเป็นองค์เลย ก็ยังเป็นธรรมชาติยุ่ง่วงนี้กับคนร้ายคื้วรีบ้านแต่พ่อวิทย์ยามบุญยามศีลไปกับไคก่อลงไฮลงหน้าลูกล้านเขากับไปทํางานอยู่ในเมืองบัดกกบ,บ่คอยจะมีคนอยู่บ้านจะเงียบพี่น้องเลยเวลาบุญบ่เวลาสงการบร่ยุมย้มยุ่มู่ได้คนพี่น้องเลยลายบ้านลายเมืองกับเจ้าความมลิน บางไพนี่ก็จะไร้บ้านยู่แต่ว่าตอนเบลีคขี่รถเข้ามากอะส่วนกันกับขาเจ้าเมื่อจะเบิดแน่แล้วไปน้องเลยพวกวายเนี่เสือเราคือมแต่ขีดตมบางไพ่โบขึ้นว้าคือมแต่ขีดตมพมไปนองเลยบางไพ่ขึ้นหรือวกขึ้นข้าเจ้ากะเอาต๊กน้องขีดตมหมดเลยเนาะขึ้นบบขึ้นโบสนกะจะว่าจับลงน้องขีดตมหมดเลย นี่แหละบรรยากาศในหมู่บ้านกับพี่น้องเลยบางคนก็ข้าจาว่กินยูเฮือนแลกักการเร่งๆแลกักการจ้างลงเวทีไปผ่อนแลวงพี่น้องเลยแต่ว่าบางคนก็กินตั้งแต่เวินนี่เมาตั้งแต่เวินพอหอดตอนเร่งๆเสีลงลงวงกับบริลลงน้ำข้าจ้าดอกพี่น้องเลยเมาก่อนเลยบางคนก็โฮมเงินเป็นเดือนได้เป็น้องเลย โอมเงินเป็นเดือนช่องเดือนเพื่อชีมาเห่นบุญบางไพ่บัานอันนี้เนะาะบันคำสีเพราะว่าบุญบางไพ่นี่ดุดนกระเจ้าจัดท่หนึงพี่น้องเลยนี่เลยการสีหอดทางออกเมื่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ยังอยู่ในคำสีคือเ่าหักลายบ้านพี่น้องเลยตอนเร่งๆกับลายบานมากข้าเจ้ามักม่วนแถวนี้พี่น้องเลยดุยดนมีบุญเทอนึงข้าเจ้ากะม่วนวิลีมักเต,ตโต <c oughs> ก็จับโยนก็ลงขีดตม่มเนาะไปหมักตัวไหนแหง้งเลยแบบจับโยนลงโหลดโอ้พี่น้องเลยอ่าคันมันมาอยู่บ้านไกลๆกับสีเหลี่ยมน้ำยุบผมมีเสีอผาเปลี่ยนนะพี่น้องเลยอ่าพอดีหลัขึ้นมาโหลดพอดีออกหลอก,ออก,ห,ลอกหลอกเต็มโหลดไปเลยพี่น้องเลยโอเคเนาะพี่น้องเนาะอ่าบิลลี่กัสิได้ออกเมื่ออะไรพี่น้องเลยมาเอาทางแม่กับน้องพี่น้องเลยมาเอาทางแม่กับน้องเนาะเสียออกเมื่อแล้วพี่น้องเลยมืงอนี้กับเข,ขามาส่งกับเจ้าแต่เสาไปเลย มาชงต่เศร้าแล้วก็แรงๆหนึ่งขึ้นนั่นเอกอะเลยมาหับเอาข้ะเจ้าพี่น้องหอดแล้วโอเคเนาะเพ็่อนเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะบิลลี่กับอจบเพียงสันนีตฐหากว่าผิพผัดจะได้ก็ต้องกราบขอโทษขอัยในเอฟซีเบอร์ุกูุ๊กดคนหลายๆนะพื่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาโตไปก่อนติดตามถ้าเบิงคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อสบายดีบายบาย